ตกชั้นไป 1 ปีกลับมาเป็นชลบุรีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เข้าใจฟุตบอลไทยลีกในปัจจุบันมากขึ้น พี่โจเลือกนักเตะที่มีประสบการณ์หรือว่าเข้าใจฟุตบอลไทยเรียนรู้วัฒนธรรมฟุตบอลไทยมาก่อนแล้วชลบุรีจะกลมกล่อมแค่ไหนนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะก็ต้องดูที่ฝีไม้ลายมือของพี่โจนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ JohnStory ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ก็กลับมาเล่าเรื่องราวฟุตบอลไทยนะครับโดยเฉพาะทีมในศึกฟุตบอลไทยลีก1นะครับหรือว่าในชื่อปัจจุบันเนี่ยก็เป็น BYD SEALION ลีก1นะครับสำหรับศึกฟุตบอลไทยลีก1เดิมที่เรารู้จักกันนะผมก็ไล่เรียงพูดถึงแต่ละทีมนะครับตอนนี้มาถึงคิวทีมเก่าทีมเดิมนะครับที่เคยเป็นทีมใหญ่ในศึกไทยลีก1นะครับตกชั้นไป1ปีกลับมาอีกครั้งนะครับในฐานะแชมป์ในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาล 2024 ถึง 2025 ชลบุรี FC ครับฉลามชลคนกันเองกลับมาอีกแล้วนะครับในศึกฟุตบอลลีกสูงสุดของเมืองไทยปีนี้ก็กลับมาปุ๊บจัดเต็มเลยครับมีนักเตะต่างชาติเข้ามานะครับร่วมทัพใน ชลบุรี FC เนี่ยเป็น 10 คนนะครับแล้วก็มีนักเตะไทยรายใหม่ด้วยพร้อมปล่อยนักเตะทั้งไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับออกจากทีมรวมถึงมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของโครงสร้างการบริหารนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเฮดโค้ชด้วยเดี๋ยววันนี้จะไปไล่เลียงนักเตะต่างชาตินักเตะไทยตัวเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เฮดโค้ชของพวกเขานะฮะพี่โจธีรศักดิ์โพอ้นนี่ก็ย้ายมาคุมทีมนี่คือหนึ่งในทีมที่เรียกเก็บตัวเร็วมากนะครับแล้วก็เตรียมทีมตั้งแต่แบบก่อนใครเพื่อนเลยทีมอื่นเนี่ยส่วนใหญ่จะเริ่มต้นประมาณสักต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาแต่ว่าชลบุรี FC เนี่ยหลังจากกลางเดือนนิดนึงเนี่ยก็เริ่มเก็บตัวแล้วนะครับเริ่มเรียกนักเตะมาลงฝึกซ้อมแล้วนะพี่โจอย่างฟิตเลยสำหรับการได้มาคุมทัพบ้านเกิดแล้วก็เป็นอดีตทีมที่ตัวเองเคยสังกัดนะครับตั้งแต่ตอนได้แชมป์กับชลบุรี FC เมื่อไทยลีก 2007 เนี่ยโหกลับมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะเฮดโค้ชเนี่ยฟิตเลยทีเดียวนะสำหรับพี่โจกับชลบุรี FC แต่ก่อนอื่นนะฮะก่อนจะไปฟังเรื่องราวของฉลามชลก็อยากให้ท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนนะครับภาพรวมของชลบุรี FC นะครับในฤดูกาลนี้พวกเขาก็ได้แชมป์นะครับในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานั่นก็ทำให้พวกเขาได้กลับเข้ามาอยู่ในจุดที่ตัวเองเคยอยู่นะครับนั่นก็คือลีกสูงสุดของเมืองไทยไทยลีก 1 ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงภายในทีมก็เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเฮดโค้ชนะครับโดยโค้ชที่ ได้แชมป์ไทยลีก2นะครับอย่างพี่วังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเนี่ยก็มีการออกไปนะครับจากทีมนะครับมีการแยกทางกันแล้วก็สุดท้ายพี่วังเนี่ยตอนนี้ก็คุมทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปีอยู่นะครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงมาเป็นพี่โจธีรศักดิ์โพอ้นอดีตนักเตะของชลบุรี FC เนี่ยแหละครับแล้วก็เติบโตไปติดทีมชาติชุดเยาวชนนะครับเคยไปเล่นให้กับเชียงรายนะครับหลังจากคว้าแชมป์กับชลบุรีแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เริ่มต้นเป็นเฮดโค้ชนะครับโด่งดังจากการคุมปตท.ระยองนะครับมีช่วงหนึ่งที่ได้คุมเชียงรายนะครับแล้วก็มาคุมนครราชสีมามาสด้า FC และเป็นข่าวเป็นคราวกับทางชลบุรี FC มาหลายครั้งหลายคราเลยสำหรับพี่โจเพราะว่านี่คือฉลามชลคนกันเองของแท้เลยครับและสุดท้ายด้วยความเป็นบ้านเกิดด้วยความเป็นอดีตนักเตะนะครับก็กลับมาคราวนี้พี่โจก็กลับมาพร้อมกับการเป็นผู้จัดการทีมหรือว่าเฮดโค้ชนะครับพร้อมกับทีมงานของพี่โจเนี่ยก็เข้ามาอยู่กับชลบุรี FC ด้วยโดยพี่โจนะครับนอกเหนือจากการที่เข้ามาแล้วเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนักเตะพอสมควรนะเดี๋ยวไปไล่ list นักเตะที่ย้ายออกก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะไปไล่ list นักเตะที่ย้ายเข้ามานะครับนักเตะที่ย้ายออกเนี่ยเพียบเลยฮะปล่อยยืมตัวนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรุ่งนะครับจักรพงษ์แสงมะหุงนี่ไปอยู่กับนครราชสีมามาสด้า FC บุคลีเหลี่ยมดีก็ไปอยู่กับนครราชสีมามาสด้า FC นะครับสิริโชคพาโสนะครับเจ้ายาก็ไปอยู่กับนครราชสีมามาสด้า FC ซึ่ง3รายนี้ไปอยู่กับโคราชเนี่ยเป็นทีมเก่านะครับของพี่โจแล้วก็เป็น3รายที่ขึ้นมาจากการเป็นนักเตะอะคาเดมี่ของชลบุรี FC นะครับแล้วก็มีไปอยู่กับระยองสารัตสนธิสวัสดิ์นะครับซึ่งระยอง FC ตอนนี้เนี่ยก็คุมทัพด้วยเฮดโค้ชอย่างพี่โบจักรพันธ์ปันปีซึ่งเป็นลูกหม้อเลยของชลบุรีเช่นเดียวกันจังหวัดใกล้เคียงกันติดกันเลยนะแล้วก็มีกสิดิตกาลสินธุ์ปล่อยไปอยู่กับราชนาวีแล้วก็มี2นักเตะนะครับปล่อยไปอยู่กับบูรพายูไนเต็ดในศึกฟุตบอลไทยลีก3ซึ่งเป็นทีมน้องใหม่นะครับก็มีอภิวัฒน์ชูไพรและก็ศาสตพรสุโสนะครับซึ่ง4รายหลังเนี่ยก็ปล่อยยืมตัวนะครับไปอยู่กับสโมสรที่อยู่ในภาคตะวันออกนะครับสารัตไปอยู่กับระยองกสิดิตไปอยู่กับราชนาวีนะครับแล้วมี2รายดาวรุ่งไปอยู่กับบุรพายูไนเต็ดส่วน3รายแรกจักรพงษ์แสงมะหุงบุคลีสิริโชคเนี่ยก็ไปอยู่กับโคราชนะครับซึ่งเป็นทีมเก่าของพี่โจซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นพี่หลักอิสระศรีทโลนะครับทำทีมนี่คือนักเตะที่เป็นนักเตะส่วนใหญ่ก็คือเป็นนักเตะที่เกิดและเติบโตขึ้นมาจากอะคาเดมี่ของชลบุรีและปล่อยยืมตัว นอกจากนี้ก็ยังมีทางด้านของยศกรมาศสิทธิ์นะครับปล่อยยืมตัวไปอยู่กับขอนแก่นนะครับธีรวุฒิสวนสันอันนี้ก็ปล่อยยืมตัวนะครับแล้วก็มีปริญญาหนูสงแล้วก็มียศกรบุรพา2รายนี้ก็มีการปล่อยยืมตัวนะครับไปอยู่ในลีกของสิงคโปร์ด้วยนะครับสำหรับยศกรบุรพาแล้วก็ปริญญาหนูสงนะครับแล้วก็มีปล่อยไปมีรณชัยรังสิโยอดีตกองหน้าทีมชาติไทยไปอยู่กับเกษมบัณฑิตนะครับก่อนหน้านี้รณชัยก็มีการพอย้ายออกจากชลบุรีที่ตอนนั้นอยู่ที่2เนาะก็มีการโพสต์ในการหาทีมนะครับเพราะว่าหมดสัญญากับชลบุรีแล้วสุดท้ายก็ไปอยู่กับเกษมบัณฑิตนะแล้วก็มีชวัฒน์วิรชาตินะครับหมดสัญญายืมตัวกลับไปอยู่ บีจี แล้วสุดท้าย บีจี ก็มีการปล่อยไปอยู่กับ พีทีประจวบ FC นะฮะมี ปฏิพัฒน์คำสัตย์นะครับไปอยู่กับปัตตานี FC มีเนติพงษ์แสนมหุงพี่ชายของจักรพงษ์แสนมหุงนะครับไปอยู่กับขอนแก่นยูไนเต็ดมีสันติภาพราชนิยมนะครับนี่ก็คือถือว่าเป็นกองกลางตัวหลักเลยของชลบุรีในศึกไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับไปอยู่กับพลังการ FC พลังการนี้ก็เป็นทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีก 1 เช่นเดียวกันกับชลบุรีนะครับแล้วก็มีนักเตะต่างชาติที่ย้ายออกไปมีวันเดอร์ลุยส์นะครับมีอามาดูอัตตาล่ามีเดเลมีควันเตฮีนะครับก็ย้ายออกจากชลบุรีนะครับซึ่งนักเตะอย่างวันเดอร์ลุยส์ออตตาล่าเดเลนี่ก็เป็นแนวรุกชลบุรีเมื่อฤดูกาลที่แล้วคอนเตฮีเนี่ยเป็นนักเตะเกมรับนะครับเป็นโควต้าเอเชียเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาซึ่งนี่เป็น list รายชื่อนะครับนักเตะที่ย้ายออกของชลบุรี FC นะครับแล้วก็นักเตะไทยอย่างที่เราทราบกันนะครับก็พูดกันในทุกๆคลิปอยู่แล้วว่าปีนี้นักเตะไทยจะหาทีมยากแล้วก็อาจจะต้องลดระดับจากที่1ลงไปที่2นะครับเพราะว่าโควต้านักเตะไทยในศึกฟุตบอลไทยลีก 1 มีน้อยลงนะครับลงสนามได้อย่างน้อยเนี่ยก็คือ4รายเท่านั้นนะครับถ้าทีมใดนะครับส่งผู้เล่นต่างชาติครบนะครับตามโควต้าเนี่ยต่างชาติ 5 บวกอีก 2 อาเซียนนะครับก็จะเป็น 7 รายนักเตะไทยก็จะมีแค่ 4 รายเท่านั้นเป็นอย่างน้อยเพราะฉะนั้นนักเตะเหล่านี้นะครับก็อาจจะเป็นส่วนเกินของทีมถูกปล่อยยืมไปอยู่ทีมที่เล็กกว่าหรือว่าทีมที่อยากจะดึงตัวไปใช้งานหรือว่าบางรายอย่างที่เราทราบกันปีนี้ก็จะมีนักเตะที่ย้ายออกไปเล่นอยู่ในลีกอาเซียนก็ค่อนข้างเยอะเลยนะไปเล่นในลีกสิงคโปร์ไปเล่นในลีกมาเลอย่างสลังงอก็มีพิชาเนาะอะไรประมาณนี้นะครับมาดูรายชื่อนักเตะที่ย้ายเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับของชลบุรี FC เป็นนักเตะไทย3รายก่อนนะครับก็มาจากโคราชทีมเก่าของพี่โจเนี่ย2รายนะครับนั่นก็คือกองกลางที่เป็นมดงานเลยณัฐนันท์เบี้ยสำริดนะครับย้ายมาจากนครราชสีมามาสด้า FC และอีกรายหนึ่งเป็นกองหลังตัวกลางเซนเตอร์แบ็กนะครับณัฐพงษ์สายริยานี่คือ2รายที่ย้ายมาจากทีมเก่าของพี่โจนะครับแล้วก็มีอีกรายหนึ่งแบ็คขวาจาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดดีกรีทีมชาติไทยชุดใหญ่สันติภาพจันง่อมครับซึ่งนี่คือ3นักเตะไทยนะครับที่ย้ายเข้ามาใหม่มาอยู่กับฉลามชลในฤดูกาลนี้นะครับส่วนนักเตะต่างชาติ10รายก็ตามโควต้าเลยครับส่วนใหญ่ก็จะใช้โควต้าประมาณนี้ครับเป็นนักเตะต่างชาติ7รายลงทะเบียนในศึกฟุตบอลไทยลีกนะแล้วก็บวกกับอาเซียน3รายซึ่งอาเซียนเนี่ยจะลงได้2คนนะครับแต่ว่าก็จะมีเพิ่มอีก1รายนะส่วนใหญ่ก็จะมี3รายเนี่ยแหละครับเพื่อที่จะสลับเผื่อมีอาการบาดเจ็บอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนไม่จำกัดอยู่แล้วสำหรับอาเซียนส่วนใหญ่จะลงเผื่อๆประมาณนี้แหละฮะโควต้าที่ทีมในไทยลีกจะลงเนี่ยก็จะเป็นประมาณ7+3เนี่ยแหละครับโดย3รายอาเซียนก่อนละกันนะครับเป็น3รายอาเซียนที่ชลบุรีเลือกที่จะใช้นักเตะดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ทุกรายนะครับเริ่มจากการยืมตัวนะครับมาจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับนั่นก็คือเจฟเฟอร์สันทาบินัสนะครับนี่เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์เลยนะและสามารถเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายรวมไปถึงไฮบริดเนี่ยเข้ามาเป็นในตำแหน่งเซนเตอร์ตัวซ้ายในระบบหลัง 3 ก็ได้หรือว่าเป็นเซนเตอร์ตัวซ้ายในระบบหลัง 4 ก็เล่นได้กองกลางตัวรับบางทีเขาก็ขึ้นไปยืนได้เหมือนกันนะครับสำหรับเจฟเฟอร์สันทาบินัสนะเล่นอยู่กับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทุกถ้วยทุกรายการในฤดูกาลที่แล้วเยอะมากนะ 46 เกมทำไปได้ 5 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์นะครับก็เป็นส่วนสำคัญคนหนึ่งเลยที่ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยคว้าแชมป์ไทยลีกช้างเอฟเอคัพรีโวคัพแล้วก็ช้อปปี้คัพมาครองได้นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงภายในทีมที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ทำให้ทาบินัสนะครับต้องย้ายมาอยู่กับชลบุรี FC ในฤดูกาลนี้ในรูปแบบการยืมตัวในโควต้าอาเซียนนี่เป็นรายแรกนะครับอีกรายหนึ่งเป็นกองหลังเช่นเดียวกันกีเก้ลินาเลสนะครับดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์เหมือนกันนะเป็นกองหลังลูกครึ่งฟิลิปปินส์ซึ่งกีเก้ลินาเลสเนี่ยเป็นฟิลิปปินส์ที่เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์สเปนนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเจฟเฟอร์สันทาบินัสก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกันเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นฟิลิปปินส์นะครับโดยตัวคุณแม่เนี่ยเป็นฟิลิปปินส์ตัวเขาเนี่ยเกิดที่ประเทศญี่ปุ่นส่วนคุณพ่อเนี่ยเป็นกาน่านะครับที่มาอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็จะเป็นแบบโหเรียกได้ว่าเกิดญี่ปุ่นแล้วก็เป็นลูกครึ่งด้วยกาน่าแล้วก็ฟิลิปปินส์นะครับส่วนกิเก้ลินาเลสนะครับก็เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์สเปนนะครับมาจากสโมสรในไทยลีกเหมือนกันนะครับลำพูนวอริเออร์นั่นเองนะทางด้านของเจฟเฟอร์สันทามินะมาจากบุรีรัมย์นะครับส่วนลินาเลสเนี่ยมาจากทางด้านของลำพูนก็เข้ามานะครับอยู่กับชลบุรี FC ในฤดูกาลนี้เคยเล่นให้กับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นซานเปโดมอนติโจเอลพาโลนะครับซึ่งส่วนใหญ่ก็เคยไปอยู่กับทีมในสเปนนะครับแต่เป็นลีกล่างๆแล้วก็ย้ายมาอยู่กับลำพูนเนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่ไปอยู่ในลีกอินโดนะครับ PSM มากาซาแล้วก็ย้ายมาอยู่กับลำพูนอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับก็ฤดูกาลนี้ก็เปลี่ยนแปลงมาอยู่กับชลบุรี FC สำหรับกีเก้ลินาเลสเนี่ยเล่นได้หลายตำแหน่งเช่นเดียวกันกับเจฟเฟอร์สันทาบินัสนะครับเป็นอีกหนึ่งรายที่เป็นนักเตะดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์นะครับอีกรายหนึ่งรายสุดท้ายนี่ก็เป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์เหมือนกันเป็นเดนมาร์กฟิลิปปินส์แล้วก็มีดีกรีทีมชาติฟิลิปปินส์ครับแต่เป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นก็คือเควินเรเมนโดซาวัย 30 ปีนะครับอันนี้มาจากเปอร์ซิบบันดุงนี่คือทีมแชมป์ลีกอินโดนีเซียย้ายมาอยู่กับทางด้านของชลบุรี FC เรียบร้อยแล้วนะครับโดยจะมาอยู่ในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับเควินเรเมนโดซาเนี่ยก็เล่นให้กับหลายต่อหลายทีมในลีกเดนมาร์กนะไม่ว่าจะเป็นวีบอร์กเคลเลอร์รูปนะครับริงโคบิงนะครับทิสเต็ดนะครับฮอเซนคอเก้นะครับมีเวนซิสเซลนะครับก่อนจะย้ายมาในลีกอาเซียนกับ กัวลาลัมเปอร์ซิตี้ FC ในลีกมาเลเซียแล้วก็ย้ายมาเปอร์ซิบปันดุงในลีกอินโดนีเซียนะครับเมื่อปี 2023 ที่ผ่านมาโดยเควินเรเมนโดซานะครับลงสนามให้กับเปอร์ซิบปันดุงไปทั้งหมด 48 เกมทำได้ 16 clean sheet นี่เป็น 3 list รายชื่อนักเตะทีมชาติฟิลิปปินส์ที่เป็นลูกครึ่ง นะครับที่ย้ายมาอยู่กับชลบุรี FC ในฐานะโควต้าอาเซียนในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็ยังจะมีอีก 7 รายเป็นนักเตะต่างชาตินะครับมีทุกตำแหน่งเลยนะในตำแหน่ง outfield ไม่ว่าจะเป็นกองหน้ากองกลางนะครับแล้วก็ในตำแหน่งกองหลังนะเดี๋ยวผมไปไล่ list รายชื่อนักเตะต่างชาติที่เข้ามาใหม่ของชลบุรี FC นี่เป็นคนแรกนะครับกองหน้าซึ่งฟอร์มดีมากนะครับในศึกฟุตบอลไทยลีก 2 เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมากับสุพรรณบุรี FC เป็นหัวหอกวัย 25 ปีอูเคอร์ฟานลิงเคนนะครับจากสุพรรณบุรี FC ย้ายมาอยู่กับชลบุรี FC นะครับโดยฟานลิงเคนเนี่ยเซ็นสัญญาเปิดตัวไปเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็มีการเปิดตัวซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมไปแล้วนะสำหรับฟานลิงเคนเนี่ยเคยเล่นนะครับให้กับทีมเยาวชนโกเรนเกนในเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็เคยไปเล่นอาชีพนะครับให้กับ ONS Sneek นะครับแล้วก็ Cat White แล้วก็ Harkemase Boy นะครับเคยเล่นในลีกลักเซมเบิร์กนะครับแล้วก็มาอยู่กับสุพรรณบุรี FC ฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมเลยยิงไป 14 ประตูกับอีก3แอสซิสต์นะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนจะมาอยู่กับชลบุรี FC นี่เป็นนักเตะต่างชาติรายแรกนะที่ย้ายมาอยู่กับชลบุรี FC ในฤดูกาลนี้นะครับอีกรายหนึ่งนี่ก็เป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ในไทยลีกมาก่อนนะครับสำหรับเกคฮูร่าเปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วนะครับแนวรุกชาวฝรั่งเศสวัย 36 ปี นี่ย้ายมาจากนครราชสีมามาสด้า FC นะครับก็เป็นนักเตะที่ทางด้านของพี่โจธีรศักดิ์โพอ้นก็น่าจะใช้งานนะครับรู้วิธีการใช้งานเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะเคยเล่นในไทยลีกโอ้โหเยอะฮะ Air Force United โบลิสเทโล FC หนองบัวพิชยะเกษตรศาสตร์อุดรธานีชัยนาทฮอนบิลแล้วก็มาโคราชนครราชสีมามาสด้า FC นะครับเล่นมา 2 ฤดูกาลนะฮะ 2023 ถึง 2024 แล้วก็ 2024 ถึง 2025 รวมทั้งหมด 64 เกม ยิงไป 21 ประตูกับอีก 18 แอสซิสต์นะครับผลงานถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับเกรกฮูล่านะครับเป็นนักเตะในพื้นที่ด้านข้างที่มีความเร็วแต่ว่าด้วยวัย 36 ปีนะครับเราก็อาจจะได้เห็นวิธีการใช้งานของพี่โจกับเกรกฮูล่าที่อาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับไปจากเดิมเพราะว่าด้วยความเร็วด้วยอายุอะไรเงี้ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจากวันที่เขาพีคกว่านี้นะครับนี่เป็นรายที่2นะฮะยังเป็นตัวรุกเหมือนเดิมรายที่3ครับนี่ก็เป็นนักเตะต่างชาติที่เล่นอยู่ในไทยลีกมาก่อนเหมือนกันสำหรับคอเก้ฟิลิเป้นะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าจอร์จเนี่ยนะฮะก็คือจอร์จฟิลิเป้นะครับเพื่อนร่วมทีมส่วนใหญ่ก็เรียกจอร์จสำหรับคอเก้ฟิลิเป้นะครับเป็นกองหลังชาวบราซิลย้ายมาจากหนองบัวพิชญ FC อายุ 36 ปีเป็นกองหลังส่วนใหญ่ก็จะเล่นกองหลังนะครับนี่เริ่มต้นเล่นฟุตบอลให้กับ ทางด้านจูเวนตูเด้นะครับในลีกบ้านเกิดบราซิล แล้วก็ไปเล่นอยู่ทั้งตอมเบนเซ่บอวิสตานะครับในประเทศบราซิล แล้วก็ไปเล่นในโปรตุเกสกับหลายสโมสรเลยอาเวสฟาเรนเซ่โคริมบ้านะครับเคยเล่นในซาอุดิอาระเบีย เคยเล่นในเอสลีกสิงคโปร์กับแล้วซิตี้เซลเลอร์สนะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับหนองบัวพิชญ FC เคยไปอยู่ลำปาง เคยไปอยู่ตราด แล้วก็ย้ายมาหนองบัวอีกครั้งหนึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมา โดยฤดูกาลที่ผ่านมากับหนองบัวพิชญนะครับสำหรับคอเก้ฟริเป้เนี่ยลงสนามไป 29 เกมยิงไป 5 ประตูกับ1แอสซิสต์นะครับแล้วก็มีสถิติเป็นผู้เล่นกองหลังอันดับ 1 ที่เคลียร์บอลได้มากที่สุด 191 ครั้งเลยทีเดียวนะ นอกเหนือจากกองหลังนะครับการเป็นกองหลังแล้วเนี่ยฟิลิปเป้นะครับมีสถิติการยิงเนี่ย5ประตูกับเป็น1แอสซิสต์เพราะว่าเขาสามารถที่จะเติมขึ้นไปเล่นกองหน้าได้ในช่วงท้ายเกมนี่น่าจะเป็นออปชันหนึ่งที่พี่โจจะซื้อจากทางด้านของฟิลิปเป้นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายที่เล่นอยู่ในไทยลีกอยู่แล้วนะ3รายแล้วนะแล้วก็รายที่ 4 ก็เล่นอยู่ในไทยลีกอยู่แล้ว แล้วก็ย้ายมาชลบุรี FC สำหรับเลสลี่แอมโบรนะครับสำหรับแอมโบรเนี่ยเป็นกองกลางมากประสบการณ์วัย 37 ปีจากนครปฐมยูไนเต็ดนะครับเป็นกองกลางชาวกาน่าเล่นให้กับทางด้านของนครปฐมเล่นดีมากนะฮะแต่ว่าอายุอานามนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วเล่นให้กับเมืองไทยนะครับในประเทศไทยเนี่ยมายาวนานเลยนะครับเคยอยู่กับ JW รังสิตในปี 2010 หลังจากนั้น 2012 ไปอยู่กับนครปฐมแล้วก็อยู่นครปฐมเนี่ยยาวนาน 8 ฤดูกาลนะครับเป็นส่วนสำคัญที่พาทีมเลื่อนชั้นในปี 2020 แล้วก็เคยไปอยู่กับโปลิสเทโร FC แล้วก็กลับมานครปฐมอีกครั้งหนึ่งนะครับเล่นไป 27 นัดนะฮะในฤดูกาลที่ผ่านมาทำไป3แอสซิสต์สำหรับเลสลี่อัปโรนะครับเป็นกองกลางที่ถือว่าเป็นมดงานคนสำคัญของนครปฐมมาโดยตลอดนะแล้วก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่กับชลบุรี FC และหลังจากนี้นะครับก็เป็นนักเตะต่างชาติที่ฤดูกาลที่ผ่านมานะครับอีก 3 รายไม่ได้อยู่ในไทยลีกนะเริ่มต้นกับคนที่เปิดตัวไปแล้วนะครับก็คือเควินอินาซิโอนะครับเป็นมิดฟิลด์ชาวบราซิลอันนี้วัย 26 ปีนะครับเป็นนักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกนะฮะแล้วก็เป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่ holding บอลได้ด้วยนะครับสำหรับนักเตะรายนี้นะครับเคเว่นเนี่ยมาจากบอลคานีทีมรองแชมป์ลีกโคโซโวนะครับอายุ 26 ปีเคยเล่นทีมเยาวชนของมิลาโซมาก่อนนะครับแล้วก็เล่นในลีกบราซิลหลายสโมสรก่อนจะย้ายไปเล่นในลีกยุโรปกับในลีกมาซิโดเนียกับสโมสรสกูปินะครับแล้วก็ย้ายมาอยู่กับบอลคานีในลีกโคโซโวซึ่งเล่นในลีกยุโรปเนี่ยก็คือเล่นในลีกยุโรปฝั่งตะวันออกนะครับเล่นในลีกโคโซโวเนี่ย33 เกมยิง 7 ประตูกับอีก5แอสซิสต์นะครับเคยเล่นในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกมาแล้วด้วยนะเพราะว่าอยู่กับบอลคานีนี่เป็นทีมใหญ่ของโคโซโวนะครับเขาก็จะได้เล่นในพวกรอบคัดเลือกของศึกฟุตบอลสโมสรยุโรปนะครับสำหรับทางด้านของกองกลางชาวบราซิลรายนี้เคเว่นอินาซิโอ นะครับที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนของแผงกองกลางให้กับฉลามชล อันนี้ก็เปิดตัวชูเสื้อกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นรายที่5รายที่ 6 กับรายที่ 7 ครับยังไม่ได้มีภาพชูเสื้อนะครับแต่ว่าก็มีข่าวที่จะเข้ามาอยู่กับฉลามชลชลบุรี FC ในฤดูกาลหน้านะครับเป็นแนวรุกทั้งคู่และเคยเล่นอยู่ในไทยลีกก่อนที่จะย้ายออกไปนะครับรายหนึ่งนะครับก็คือโจนาธานโบลิงกิครับกองหน้าวัย 30 ปีนะครับก็เตรียมกลับมาไทยลีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับโบลิงกินะครับก็เป็นศูนย์หน้าชาวคองโกนะครับเคยสร้างปรากฏการณ์นะครับเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในชุดทริปเปิลแชมป์นะฮะในช่วงก่อนหน้านี้ก่อนจะย้ายออกจากทีมไปนะครับเป็นกองหน้าที่สูงใหญ่นะแล้วก็ไปเล่นอยู่กับวอตวอดีน่าในลีกเซอร์เบียนะครับก่อนจะมีข่าวนะตอนนี้ก็ยังไม่มีการเปิดตัวแต่ว่าคาดว่าจะเข้ามาอยู่กับชลบุรี FC ในฤดูกาลนี้นะครับในตำแหน่งกองหน้าต่างชาตินะอีกรายหนึ่งก็คืออับโบอิซ่านะครับนี่ก็เตรียมกลับไทยลีกเหมือนกันนะครับสำหรับอับโบอิซ่าเป็นกองหน้าทีมชาติซูดานนะครับเพิ่งแยกทางนะครับกับหนองบัวพิชยะไปก่อนหน้านี้นะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็ย้ายไปอยู่ในลีกลิเบียนะครับเอานาเซเอซีนะครับย้ายไปอยู่ในลีกลิเบียอยู่ครึ่งฤดูกาลนะครับแล้วก็มีข่าวนะครับตกเป็นข่าวแล้วก็กำลังจะมีโอกาสที่จะเปิดตัวกับทางด้านของชลบุรี FC อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะกลับมาเล่นในศึกฟุตบอลไทยลีกครั้งหนึ่งนะนี่เป็นแนวรุกที่เคยเล่นให้กับกิมสบี้ทาวน์ในลีกรองของประเทศอังกฤษนะครับสำหรับอับโบอิซ่านะครับจะร่วมทีมน้องใหม่อย่างชลบุรี FC นะครับในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 ส่วนใหญ่เนี่ยนักเตะที่เข้ามาใหม่นะครับของทางด้านพี่โจสำหรับชลบุรี FC ในฤดูกาลนี้เนี่ยที่เป็นนักเตะต่างชาติพี่โจเลือกนักเตะที่มีประสบการณ์หรือว่าเข้าใจฟุตบอลไทยเรียนรู้วัฒนธรรมฟุตบอลไทยมาก่อนแล้วนะครับจะมีแค่กองกลางชาวบราซิลเพียงแค่รายเดียวเท่านั้นนะที่เป็นต่างชาติแท้ๆนะครับที่เป็น outfield นะครับที่ไม่เคยเล่นในไทยมาก่อนเลยที่เหลือเนี่ยถ้าไม่นับเควินเรเมนโดซาที่ไม่ได้เป็น outfield เป็นผู้รักษาประตูเนี่ยเล่นในไทยมาก่อนทั้งหมดนะเลสลี่อับโบเจฟเฟอร์สันทาบีนัสคอเก้ฟลิเป้เกคฮูล่านะครับโจนาธานโบลิงกินะแล้วก็อโบอิซาแล้วก็อูเคนฟานริงเคนนะครับแล้วก็กีเก้ลีนาเลสเพราะฉะนั้นนี่คือความกลมกล่อมของพี่โจอยู่แล้วนะครับเขาชอบที่จะหยิบใช้นักเตะที่มีประสบการณ์สูงในศึกฟุตบอลไทยลีกนะครับมารวมกันวิธีการก็คล้ายคลึงกับที่เขาเคยทำกับทางด้านของโคราชนะครับแล้วก็ปั้นโคราชให้กลายเป็นหนึ่งในทีมที่เล่นสนุกเล่นดุดันนะครับในช่วงหนึ่งเล่นในบ้านเนี่ยสนามฟุตบอล 80 พรรษาเนี่ยเล่นในบ้านเนี่ยโหแพ้ยากมากๆมีช่วงที่ไม่แพ้ใครหลายต่อหลายเกมเลยนะแล้วก็มีแฟนบอลเข้าไปเยอะ มากๆเลยนะครับในช่วงที่พี่โจคุมนครราชสีมามาสด้า FC ในช่วงหนึ่งนะครับในฤดูกาลนี้ชลบุรี FC ภายใต้พี่โจก็น่าสนใจครับมีนักเตะต่างชาติดีๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับก็น่าจะสู้กับหลายต่อหลายทีมสนุกเป็นชลบุรีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เข้าใจฟุตบอลไทยลีกในปัจจุบันมากขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยเราชื่นชมชลบุรี FC ในฐานะหนึ่งในทีมที่ปั้นนักเตะไทยจาก Academy ขึ้นมาใช้งานนะเคยลงสนามในศึกฟุตบอลรอบชิงช้างเอฟเอคัพนะครับในแบบที่มีนักเตะไทยตอนนั้นเนี่ยตัวจริงทั้งหมดนะ10 รายแล้วก็เป็นนักเตะที่ขึ้นมาจาก Academy เกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สู้ได้อย่างสนุกแม้ว่าจะได้รองแชมป์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอลีกเติบโตขึ้นไปนะครับการใช้งานนักเตะที่มาจาก Academy ทั้งหมดกลายเป็นว่าเป็นเหมือนดาบสองคมครับด้วยประสบการณ์ของน้องๆด้วยวิธีการเล่นที่อาจจะยังไม่ได้มีกระดูกนะฮะเมื่อไปเทียบกับต่างชาติของทีมอื่นนู่นนี่นั่นมันก็ทำให้ถึงขั้นมีการตกชั้นนะแล้วก็พอตกชั้นไปเนี่ยก็ไปปรับจูนกันใหม่เข้าใจวิธีการทำทีมมากขึ้นปีนี้มีการปล่อยนักเตะที่ก้าวขึ้นมาอยู่ชุดใหญ่จาก Academy ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะแต่ส่วนใหญ่ก็ปล่อยยืมตัวนะครับก็ยังมีสัญญากับทางชลบุรีแล้วก็เนี่ยนะฮะดึงนักเตะเก่าๆโดยเฉพาะนักเตะต่างชาติเข้ามาชลบุรีจะกลมกล่อมแค่ไหนนะครับในฤดูกาลนี้นะฮะก็ต้องดูที่ฝีไม้ลายมือของพี่โจนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าแฟนบอลไทยเองก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าฝีไม้ลายมือของพี่โจนั้นก็ค่อนข้างที่จะยอดเยี่ยมนะครับ3นัดแรกของชลบุรี FC ก็ไม่หนักไม่เบาแล้วก็ถือว่าเป็นโจทย์ที่พอรับได้นะครับสามารถบ่งบอกได้เลยว่าการเสริมทัพของชลบุรี FC ดีพอหรือเปล่านะครับกับการต่อกรในศึกฟุตบอลไทยลีก1ลีกสูงสุดของเมืองไทยในครั้งนี้นะครับนัดแรกเนี่ยกลายเป็นพรหมลิขิตเลยครับต้องไปเยือนนครราชสีมามาสด้า FC ทีมเก่าเลยครับสำหรับธีรศักดิ์โพอ้นและกลับมาเล่นในบ้านเจอทีมแกร่งนะครับที่ได้ไปศึก ACL2 อย่างราชบุรี FC แล้วก็ต้องไปเยือนลำพูนวอริเออร์ในเกมที่3ครับผมว่ามันมองได้เห็นถึงผลทั้งแพ้เสมอและก็ชนะในทุกเกมเลยนะกับทั้งโคราชกับทั้งราชบุรีที่ได้เล่นในบ้านนะครับแล้วก็ต้องไปเยือนลำพูน3เกมนี้แหละฮะก็จะวัดแล้วครับว่าชลบุรีเนี่ยการเสริมทัพในฤดูกาลนี้นะเสริมได้ถูกจุดเสริมได้ถูกต้องหรือเปล่านี่คือเรื่องราวของชลบุรี FC ที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ